โอเคครับทุกคนนะฮะตอนนี้เสื้อผมก็พร้อมจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่เลย
ใช่ครับอืม
เพิ่งมานะครับเสื้อจารทีมนะทุกคนนะครับข้างหลังเป็นอย่างนี้นะฮะโชว์ดิ
แน่
โหสีแม่งเด่นจริงนะคือแบบเวลาใส่ออกข้างนอกสียังเด่นแบบคนน่ามองมาก
อืม แล้วผ้าแบบนุ่มด้วยผ้านุ่ม
ใช่คือผ้าใส่สบายนะทุกคนนะใส่นอนใส่เล่นเป็นผ้าที่ใส่สบายมากนะทุกคนนะก็ตัวนี้มีแค่250ตัวเท่านั้นนะครับรวมทุกไซส์นะทุกคนใครสนใจสั่งซื้อนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะทุกคนนะครับเพจจารทีมแอนด์อมอิบช็อปนะทุกคนตัวละ 490 บาท
ใช่ ราคาเท่าไหร่ครับ เฮ้ย ถูกมาก
ถูก
รวมส่งใช่ไหม
แล้วรวมส่งบวก 50ค่าส่งบวก 50 ก็ใครสนใจนะทุกคนนะครับมีจำนวนจำกัดนะทุกคนไปสั่งซื้อก็ได้นะครับเปิดขายแล้ว
อ๋ออ๋อ
ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะ
ใช่หมดแล้วหมดเลยนะ
ก็ดีนะคุณภาพดีเยี่ยม
ผมว่าใกล้หมดแล้วแหละเนี่ยปล่อยคลิปนี้ไปใกล้หมดแล้วแหละ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้เปิดจอเรียบร้อยนะทุกคนนะไปสั่งซื้อได้เลยนะทุกคนโอเคแล้วเจอกันครับสวัสดีครับโอเคครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับพี่จารทีมนะทุกคนทุกคนครับวันนี้คือแบบมีกิจกรรมแบบแจ่มๆนะทุกคนเป็นกิจกรรมใหม่ของทางฟรีไฟนะฮะคือฟรีไฟนะทุกคนตอนนี้เขา collab กับวีนอมนะทุกคนนะครับซึ่งแบบเป็นหนังที่กำลังจะเข้าอ่ะคือส่วนตัวผมก็ชอบเวนอมอยู่แล้วนะทุกคนคือแบบโอ้โหภาครีเมคแม่งโคตรมันนะครับรอดูภาค2ในโรงอ่ะคือแบบวันแรกเข้าได้ผมไปดูแน่นอนโอเคครับก็วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาพูดถึงกิจกรรมในฟรีไฟนะครับเป็นกิจกรรม Free Fire X Venom นะทุกคนนะฮะก็มันมีกิจกรรมแบบเยอะนะครับทุกคนเยอะมากๆเลยนะครับมีตั้งเกือบ8เลยหรือเปล่านะครับไม่ถึง7นะครับทุกคน ใช่ไหม ประมาณ6กิจกรรมนะเท่าที่ผมดูนะครับเพราะว่ามันมีอันซ้ำกันนะครับก็กิจกรรมแรกเลยนะทุกคนนะครับเป็นกิจกรรมอสุรกายคองเขาบอกว่านะครับดูถึงยอดวิวที่กำหนดนะทุกคนนะครับรับไปเลยหมวกกันน็อกเวนอมนะครับนี่เลยนะฮะก็คือ เนี่ยเรากดเข้าไปนะทุกคนกดตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นนี่เลยเห็นป้าเป็นวิดีโอนะครับของเวนอมนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดิว่าเป็นยังไงนะครับ ยังไงวะ เฮ้ย ภาพมันไม่ชัดอ่ะ เดี๋ยว เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่นะครับ ชัดยังวะ โอเค นี่ครับ อ่านไม่ออก <laughs> เฮ้ย ผมว่าต้องมีไอเทมเวนอมเข้าแน่นอน เป็นชุดตัวละครหรือว่าเป็นแบบเป็นรถอะไรเงี้ย โอ้โหโคตรเท่ โอ้ถ้าแบบเป็นชุดเวนอมนี่จัด day one แน่นอนครับทุกคน เจดโคตรเท่ Free Fire X Venom นะทุกคนนะครับ เฮ้ย เอาว่ะโหตอนนี้ คือแบบตอนนี้ยอดวิวไป 540,000 แล้วนะครับทุกคน นะครับ คือกิจกรรมเนี่ยผมไม่รู้ว่าเขาให้ดูกี่วิวนะทุกคนนะครับนะก็เข้าไปดูกันเยอะๆนะทุกคน ถ้าเกิดว่าวิวถึงกำหนดนะทุกคนนะครับ เราจะได้หมวกเวนอมมาฟรีๆกันเลยนะครับทุกคน แล้วก็กิจกรรมต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมเวนอมอสูรกายนะทุกคนคือนี่อย่างแรกเลยนะครับ คือวันที่ 10 ถึง 24 ตุลานะครับ อันแรกนะทุกคนเป็นจิตวิญญาณแห่งเวนอมนะครับ กิจกรรมนี้เปิดตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 24 ตุลาคมนะทุกคน เป็นมอไซค์แบบเวนอมนะครับ แล้วก็กิจกรรมต่อไปเนี่ยจะเป็นกิจกรรม เป็นคล้ายๆกับกล่องชุดนะทุกคน เป็นกล่องชุดเวนอมแบบนี้นะครับ ก็ระยะเวลาแต่ 13 ถึง 24 นะทุกคน แล้วก็ 16 ตุลาอันนี้น่าจะเลยมาแล้วนะทุกคน เป็นปีกหลังเวนอมนะครับ จะเป็นแบบว่า login ได้นะครับ ใครที่แบบ login ได้ก็โอ้โหยินดีด้วยนะทุกคน แล้วก็วันที่ 16 ตุลาอันนี้ก็ <laughs> เลยมาอีกนะครับ เป็นอสูรกายครอบงำเป็นหมวกเวนอมนะทุกคน แบบโอ้ผมเข้าไม่ทันนะผมเพิ่งมาเห็นกิจกรรมคือแบบพี่มาทำ คลิปนี้ก็แบบลงช้าขออภัยทุกคนด้วยนะครับ <laughs> เนี่ยกิจกรรมมันแบบโอ้โหยังเหลืออยู่2กิจกรรมนะทุกคนนะฮะแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะทุกคน อันนี้เลยครับทุกคนนะครับ ใครที่จะเล่นเนี่ยนะครับ มอไซค์นะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะทุกคนเห็นปะแล้วกดเข้าไปนะครับ มันจะไปหน้ากิจกรรมไว้ทุกคนเขาเขียนว่ารางวัลกำจัดนะครับ ก็คือยังไงวะ ต้องซื้อเหรอ เฮ้ยสงสัยต้องซื้อครับทุกคนเดี๋ยวผมลองเล่นให้ทุกคนดูนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่มีเพชรอยู่ประมาณแสนกว่าเพชรนะครับ ก็คือ เรามารับโทเค็นใช่ไหม ตอนนี้เรามีโทเค็น4อ๋อเรากดตรงนี้ไงเห็นปะเราใช้โทเค็นนะทุกคน ฟรี ใช้มือตบเข้าไป อ๋อนี่ไงเลื่อนรถตบอีกครั้งครับ เอาปากกัด ปากกัด1ครั้งละ มือตบ1ครั้ง โอ้โห ปากกัดใช้4เลยนะทุกคน ไหนเรากดดิหมดแล้วนะครับ ก็คือ damage จะลบไวกว่าเดิม อ๋อ จัดไป โอ้โห ดาบไม่เพียงพอทุกคน ก็คือ ถ้าเรากำจัดบอสครบ สัก4เลเวลเนี่ย คือเลเวล3เนี่ยเราก็จะได้กล่องสุ่มนะครับทุกคน แล้วก็ได้มอไซค์เวนอมนะครับ แล้วก็มี skin MP40 สเนกี้นะครับทุกคน คือตอนนี้เวนอมน่าจะเวล1อยู่นะครับของผมเห็นปะก็คือมันจะนับเป็นวิๆเลยอะคือถ้าเราแบบอยากได้ไอตัวดาบเนี่ยเราก็ต้องทำกิจกรรมนะทุกคน เนี่ยกิจกรรมรับโทเค็นนะครับ ก็จะมีเล่น1เกมนะครับ สังหารคน3คนนะครับ แล้วก็เล่นกับเพื่อนก็จะได้นี่นะครับทุกคนตามนี้เลย แล้วก็มีภารกิจรายสัปดาห์ด้วยนะครับ รายสัปดาห์เนี่ยก็จะเป็นเนี่ยประมาณนี้สังหารนะครับ เล่น15เกม ส่งคำชวนก็ได้เหมือนกันนะครับทุกคน ใครที่แบบเพิ่งเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องทำให้ครบนะครับ ไม่งั้นนี่ อาจจะพลาดมอไซค์ได้นะทุกคนนะอาจจะพลาดไอตัวมอไซค์แบบเนี่ยมอไซค์เอาไว้ขี่แอคสาวอะไรเงี้ยนะครับตัวเนี้ยนะกิจกรรมก็ประมาณนี้นะทุกคนนะครับหมดวันที่24นี้แล้วนะครับทุกคนแล้วก็กิจกรรมต่อไปนะทุกคนตอนนี้กิจกรรมอันนี้ยังอยู่นะเป็นภารกิจนะครับรายวันนะครับทุกคนรับโทเค็นนะฮะก็มีลงเล่น3รอบการจัดศัตรูนะทุกคนแล้วก็ลงเล่น60นาทีนะครับเล่นกับเพื่อน1รอบก็จะได้แบบโทเค็นอย่างละ1นะก็คือ มันเอาไปแลกอะไรวะนี่ไงก็คือ15หมวกเนี่ยเราจะได้ ชุดนี้ครับทุกคนเป็นชุดเวนอมนะครับผมว่าชุดนี้ก็น่าจะ limited นะทุกคนเพราะว่าฟรีไฟเวลา collab กับแบบการ์ตูนหรือว่าหนังอะไรเงี้ยคือเขาจะ collab ครั้งเดียวนะครับแล้วก็ไม่เอาเข้าเลยนะฮะก็คือถ้าใครมีชุดนี้เนี่ยสามารถเอาไปแอคสาวแบบอีก1ปีหรือ2ปีอย่างเงี้ยผมบอกเลยว่า rare เลยนะครับคือ rare ทุกอันอ่ะ แล้วก็อีกกล่องนึงเนี่ยก็จะเป็นกล่องสุ่มนะทุกคนคือเราแบบสุ่มอะไรเงี้ยเกิดใครอยากได้ชัวร์ๆก็เก็บ15นะครับใครอยากได้กล่องสุ่มก็เก็บ5อันนะครับ กิจกรรมก็ มีประมาณนี้นะทุกคนนะครับนะก็น่าจะไม่เหลืออะไรแล้วนะครับของเวนอมนะทุกคน นะฮะใครแบบสนใจกิจกรรมอื่นก็ลองมาดูได้นะทุกคนมีกิจกรรมเยอะนะครับคือฟรีไฟก็แบบกิจกรรมไม่เยอะไปไหนอะนะครับดูดิ คาตานะยังเป็นกิจกรรมอะ เฮ้ยกิจกรรมเยอะจริง นี่ครับทุกคนนะครับอย่าลืมนะกดเข้ามาตรงนี้นะครับหน้ากิจกรรมนะครับแล้วก็แถบอันที่2นะทุกคนนะครับ ไปลองทำไปลองเล่นกันได้นะทุกคน ฮะ โอเคครับทุกคนนะครับวันนี้ก็พี่มาอัปเดตกิจกรรมให้ทุกคนดูแค่นี้แล้วกันนะครับถ้าเกิดใครชอบเนี่ยฝากกดติดตามให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์ให้พี่เยอะนะฮะทุกคนโอเคครับทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับบ๊ายบาย